ท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับอยากให้ท่านผู้ว่ากล่าวถึงงานในวันนี้หน่อยนะครับว่ามันมีความสำคัญมีความเป็นมาอะไรยังไงบ้าง
ก็งานเทศกาลลานตาลันตานะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 19 แล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเกาะลันตา ซึ่งถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะมีถึง 53 เกาะนะครับ แล้วก็เป็นเกาะที่มีความสวยงาม มีชื่อเสียงสำหรับการดำน้ำในระดับโลก เช่นหมู่เกาะ 5นะครับ หินม่วงหินแดงนะครับ แล้วยังมีเกาะสวยๆงามอีกมากมายนะครับ รวมถึงมีวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีที่มีความเข้มแข็งคงความอัตลักษณ์ เนื่องจากว่าเกาะลันตาเนี่ยประกอบไปด้วยชาวไทยพุทธไทยมุสลิม ชาวไทยเชื้อสายจีน แล้วก็มีพี่น้องชาวเลที่เรียกว่าอุลักลาโวยนะครับอยู่ร่วมกันเป็นพหุวัฒนธรรมนับอย่างลงตัวอย่างสงบงามนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นจุดแข็งเป็นศักยภาพของคนกระบี่นะครับ โดยเฉพาะอำเภอเกาะลันตาที่สามารถที่จะหยิบยกขึ้นมานะครับ เป็นเทศกาลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอำเภอเกาะลันตานี่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวในหมู่กลุ่มสแกนดิเนเวียนนะครับ เนื่องจากว่ามีความคงธรรมชาติ แล้วก็มีการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างดี ก็เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเขาถือว่าอำเภอเกาะลันตาถือว่าเป็นบ้านหลังที่2ของเขานะเพราะฉะนั้นเราหยิบยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาความภาคภูมิใจต่างๆ ของพี่น้องชาวอำเภอเกาะลันตาขึ้นมาหลอมรวมนะครับ ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ จะสามารถที่จะ เป็นกิจกรรมที่ ได้รับ การรับรู้ไปยังนักท่องเที่ยวต่างๆ ว่าในห้วงต้นเดือนของเดือนมีนาคมทุกปีนะครับ ก็จะเข้าสู่เทศกาลลานตาลันตาแล้วนะครับ ในกลุ่มนักท่องเที่ยวเขาจะรับทราบกันนะครับ ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตนะ บรรยากาศของการท่องเที่ยวต่างๆนะเป็นดิบๆเป็นภูมิปัญญาเป็นวิถีชีวิต พื้นๆเลยนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับนักท่องเที่ยวเขาที่ในบ้านเมืองเขาอาจจะไม่ได้ประสบพบนะครับ ก็ได้มาประสบพบที่นี่นะครับ ก็เป็นเหมือนกับเป็นแรงดึงดูดนะครับ ให้เกาะลันตาเนี่ยนะครับ เป็นจุดหมายปลายทางในอนาคตนะครับ
ท่านผู้ว่าครับวันนี้เป็นวันเปิดเทศกาลแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมโดยท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมมาเป็นประธานเปิด แล้วประชาชนล้นหลามมากในฐานะที่เราเป็นเจ้าของพื้นที่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ เพราะว่าวันนี้ ถ้าไม่มีทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยเฉพาะท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้ ให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับ ก็คงจะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่าเราได้ตั้งงบประมาณปี 2567 เอาไว้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากสภายังไม่ผ่านเป็นออกเป็นกฎหมายครับทำให้งบประมาณเนี่ยออกล่าช้าไม่สามารถมาจัดงานได้ ท่านปลัดกระทรวงท่านก็เห็นความสำคัญนะครับ แล้วก็ได้จัดสรรงบประมาณมาให้ อำเภอเกาะลันตา ซึ่งใช้เป็นจุดกึ่งกลางในการที่จะหลอม งบประมาณสนับสนุนจากภาคเอกชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอบจ.หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเกาะลันตาเองโดยเฉพาะท่านนายกนะครับก็ได้มามีส่วนช่วยร่วมนะครับทำให้ได้รับงบประมาณรวมกันเพื่อมาจัดงานนี้นะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับล้นหลามนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะก็ได้มีบรรยากาศนะครับได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมนี้ครับ
เชิญชวนนิดนึงครับเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้มาให้มา
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับ งานนี้นะครับมีอยู่ด้วยกัน3วันนะครับ7 8 9 มีนาคมนี้นะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับถ้ายังไม่มีโปรแกรมที่จะไปไหนนะครับก็ ขอเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวที่เกาะลันตานะครับได้มาสัมผัสนะครับธรรมชาติที่สวยงามแล้ววิถีวัฒนธรรมนะครับต่างๆนะครับรวมถึงประเพณีต่างๆได้ที่ งานลานตาครั้งที่ 19 นี้นะครับ 7-9 มีนาคม 2567 นี้นะครับที่อำเภอเกาะลันตาครับ
ครับท่านครับอยากสอบถามนิดนึงครับเห็นว่าปีนี้ครบ 123 ปีของเกาะลันตาด้วย ปีเนี้ยมันมีจุดเด่นพิเศษกว่าปีอื่นยังไงอะครับ
ก็ปกติเราก็จัดงานเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าปีนี้จะครบรอบ 123 ปีนะครับเนื่องจากอำเภอเกาะลันตาเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ 123 ปีแล้วในอดีตในประวัติศาสตร์ก็เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีชาวเลนะครับ มาใช้พื้นที่นี้ในการประกอบอาชีพนอกเหนือจากนั้นก็มีคนจีนนะครับเดินทางมาทางเรือสำเภานะครับก็มาเห็นความอุดมสมบูรณ์ที่นี่มาใช้น้ำมาใช้ของหาของอุปโภคบริโภคนะก็เป็นที่มาในการที่จะก่อตั้งเป็นชุมชนเก่าขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็น ประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นทำให้ เป็นประวัติศาสตร์ของคนอำเภอเกาะลันตาก็ว่าได้นะครับก็ทุกปีนะครับก็ 123 ปีหน้าก็ 124 ก็คงจะ เป็นกิจกรรมที่หลอมรวมจิตใจของคนเกาะลันตานะครับก็มีความสำคัญครับโดยเฉพาะในปีนี้เป็นปีที่ 123
โอเคครับขอบคุณมากครับ